ครั้งแรกในประเทศไทยเปิดตัวโครงการ Global Space Leadership Program สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมจำนวน สามพัน คนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ โดยทางสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพ ยู เอ็น พี เค เอฟ ซี ร่วมกับศูนย์อวกาศหิมาลายัน สมาคมสหประชาชาติแห่งโคเชลลาเวลลีมลรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ยู เอ็น เอ ยู เอส เอ Adventure of Humanity สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้า โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยา สอง โรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย มูลนิธิดรเทียมวัฒนา และบริษัทสหพัฒนาพิบูลจำกัดมหาชนค่ะ ร่วมกันจัดกิจกรรมการเข้าถึงอวกาศสำหรับทุกคน Space Access for All เนื่องในวโรกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา หก รอบ หรือ เจ็ดสิบสอง พรรษาในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับเป็นมหามงคลสมัยพิเศษยิ่งค่ะ
สวัสดีครับวันนี้โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาสองนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่โรงเรียนได้มีโอกาสจัดกิจกรรม ในปีอันเป็นมหามงคลยิ่งของปวงชนชาวไทยนะคือ เฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครบหกรอบนะครับแล้วเราก็มีโอกาสพิเศษอันนี้กับเครือข่ายที่ให้การสนับสนุนโรงเรียนมา ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเรามีกิจกรรมนี้ก็คือ Space Access for All นะครับของ ยู เอ็น พี เค เอฟ ซี นะครับแล้วก็ หลายๆเครือข่ายทั้ง NASA เองมูลที่สถาบันพระปกเกล้านะครับให้การสนับสนุนโรงเรียนวันนี้นะฮะทางเครือข่ายนะครับผู้ประสานงานต่างๆก็ได้มาร่วมกิจกรรมถวายพระพรในช่วงเช้ากับโรงเรียนด้วย ต้องบอกว่า กิจกรรม Space Access for All เนี่ยนะครับ เมื่อเริ่มแรกที่มีการพูดคุยนะครับโรงเรียนก็เล็งเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีนะจะทำให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเป็นการจุด แรงบันดาลใจนะครับประกายความฝันของเขานะครับในสิ่งที่เขามีความรู้สึกว่าไกลตัวตอนนี้ก็มีการย่นย่อให้มาอยู่ในโรงเรียนมามาอยู่ในใกล้ตัวกิจกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อวานต้องบอกว่านักเรียนชอบมากแล้วก็มีส่วนร่วมแล้วก็เด็กๆเรียกร้องที่จะให้มีการจัดกิจกรรมอย่างนี้ทุกปีโรงเรียนก็ต้องขอขอบคุณทุกเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็น ยู เอ็น พี เค เอฟ ซี นะครับฮิมาลายันหรือว่า NASA เองนะครับที่ได้การสนับสนุนโรงเรียนเป็นอย่างดียิ่งนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อๆไปทางโรงเรียนก็จะได้รับการสนับสนุนอย่างนี้อีกนะครับขอบพระคุณครับ
วันนี้ขอขอบคุณนะคะที่มีส่วนร่วมนะคะในกิจกรรมวันสำคัญนะคะเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นและเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกของโลกค่ะที่ ทำให้เยาวชนสามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมนะคะตามกรอบของสหประชาชาติข้อสี่คือความการศึกษาที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่ได้รับความร่วมมือนะคะจากทางโรงเรียน นวมินทร์ราชินูทิศ สตรีวิทยาสองค่ะ สมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้านะคะ แล้วก็ผู้สนับสนุนต่างๆนะคะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ยังมีนานาชาติมาอีกหลายประเทศค่ะ ซึ่งถือว่าทางโรงเรียนนะคะ ได้จุดประกายสิ่งนี้ให้เกิดขึ้น โครงการของเรานะคะ ชื่อว่า Global Space Leadership Program หมายความว่าโครงการนี้ไม่ได้หยุดแค่ประเทศไทย แต่เริ่มที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะคะ วันนี้นะคะคุณริชาร์ดเนลสันนะคะ ซึ่งเป็นประธานองค์กร Adventure of Humanity ซึ่งเป็นองค์กรที่ก่อตั้งโดยไมเคิลแจ็กสันและเนลสันแมนเดลาค่ะ ท่านเป็นเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์เกี่ยวกับฮอลลีวูดนะคะ ซึ่งจะนำโครงการนี้ไปต่อยอดและประชาสัมพันธ์ ให้ทั่วโลกได้รู้จักโครงการนี้ และเข้าถึงโครงการนี้อย่างเท่าเทียมค่ะ วันนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นนะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญค่ะ เกิดขึ้นจากความตั้งใจ เกิดขึ้นจากภาคีเครือข่ายที่เป็นพันธมิตร และเห็นคุณค่าในสิ่งนี้ ที่ได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือเยาวชนของเราค่ะ ที่ต่อไปจะเป็นผู้นำในอนาคต และจะสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะคะ ให้เข้าถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เป็นวาระเร่งด่วนแห่งโลกนะคะ เพราะว่าตอนนี้สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไป โครงการนี้ปลุกจิตสำนึก แล้วก็กระตุ้นให้เยาวชนเนี่ยมีศักยภาพและเข้าถึงพัฒนาการระดับโลกที่หายไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรที่อยู่ในประเทศ และทรัพยากรที่อยู่นอกโลกนะคะ ถึงเวลาแล้วที่จะให้เด็กไม่ว่าจะเป็นยากจนหรือว่าร่ำรวย สามารถเข้าถึงหลักสูตรระดับโลกที่นาซานำเข้ามา โดยศูนย์อวกาศหิมาลายัน Space Center นะคะ วันนี้อยากจะให้ได้ฟังอีกสองทีมงานอีกสอง partner หลักนะคะ หากไม่มีท่านนะคะ ไม่สามารถเกิดสิ่งนี้ได้แน่นอนนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณริชาร์ดนิวสันนะคะ มาไกลจากฝรั่งเศสนะคะ ให้ what did you feel today? You please say something.
Uh, it, it has been a great honor and pleasure to be to be back in, in Thailand and to launch this SpaceX Space Access for All uh, uh, program. Uh, the space access would and the space would play a vital role for our future. And uh, to activate the children, now we do it in Thailand, we will do it in multiple cities around the world. And if we can get increase the interest and awareness about the space and what we can, how we can use space technology in order to, to create our future, I think this is a very, very beautiful step. So I'm looking forward to see one of these students within the next ten years in NASA and continue the space and the space work, and uh, so we can create the future together.
ท่านนายกนะคะ ดรทิติมาหล่อพิพัฒน์ค่ะ ท่านเป็นนายกสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้านะคะ เป็นแม่แรงหลักสำคัญในประเทศไทยนะคะแล้วไม่ใช่เพียงเท่านี้นะคะ เด็กที่เห็นอยู่ข้างหลังนะคะ โครงการนี้เราทำถึง หก รอบนะคะ รอบละ ห้าร้อย ท่าน รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมด สามพัน คนที่เยาวชนไทยได้ประโยชน์ในประเทศไทย นะคะสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าจะมีกิจกรรมนะคะอีกหนึ่งรอบที่เป็นเจ้าภาพหลักร่วมกับบริษัทสหพัฒนาพิบูลจำกัดมหาชนนะคะที่ให้ความสำคัญกับการศึกษาอย่างเท่าเทียมในด้านนี้ ให้ท่านได้พูดกล่าวถึงโครงการนี้อย่างคร่าวๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนายกสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้า ดรทิติมาหล่อพิพัฒน์นะคะ มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจาก ยู เอ็น เค พี เอฟ ซี แล้วก็ Himalayan Center นะคะ NASA รวมทั้ง Adventure Humanity นะคะ ในการที่จะมาร่วมมือกันเพื่อทำโครงการนี้ ดิฉันคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมาก เพราะว่าได้ประโยชน์กับเยาวชน และเป็นวัตถุประสงค์อย่างหนึ่งของสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าที่จะลดความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษา เยาวชนต่างๆ สามารถเข้าสู่ space technology ได้ สามารถออกแบบอนาคตตนเองได้ ในการป้องกันสิ่งแวดล้อมของตนเองที่ตัวเองจะอยู่ในอนาคต ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากโครงการหนึ่งที่น่าสนับสนุน ต้องขอขอบพระคุณทาง ยู เอ็น เค พี เอฟ ซี ซึ่งเป็นโครงการองค์การหลักนะคะ โดยดรอภิธิตาชัยชนะ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจ แล้วก็ทุ่มเทสรรพกำลังในการทำงานนี้ให้สำเร็จ โดยประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ kick off ของโลกนี้เป็นประเทศแรกในโลกที่ได้ดำเนินการสอนเด็กๆทางด้านเรื่องนี้นะคะ ประเทศต่อๆไปก็จะตามมา
เดี๋ยวนอกจากนี้นะคะก่อนอื่นใดเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์นี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะถ้าไม่ได้ บุคคลที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะเพราะว่าเป็นการประสานงานระหว่างประเทศนะคะก็ต้องขอ ส่งต่อไม้นี้นะคะให้กับท่านอาจารย์ลิซ่านะคะหรือท่านอาจารย์รังสีมาทองพันช่างนะคะได้พูดถึงส่วนนี้แล้วก็ส่วนที่ทำให้มีส่วนเกี่ยวข้องเกิดขึ้น ท่านเป็น project manager นะคะของโครงการนี้แล้วคุมโครงการนี้ทั้งหมดนะคะแล้วเชื่อมเครือข่ายทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นค่ะ เชิญท่านอาจารย์
สำหรับโครงการ Global Space Leadership Program ของเรานะคะ จะจัดให้นักเรียนทั้งหมด สามพัน คน ได้มีโอกาสเข้าถึงอวกาศนะคะ โดยเข้าถึงได้ทุกพื้นที่ภายใต้คอนเซปต์ Space Access for All นะคะ ซึ่งการจัดโครงการในครั้งนี้ สามพัน คนของนักเรียนนะคะ แบ่งเป็น หก รอบด้วยกันนะคะ โดยจัดที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยา สอง นะคะ จัดโดย สี่ รอบในวันที่ ยี่สิบสี่ สอง รอบ วันที่ ยี่สิบห้า สอง รอบนะคะ และหลังจากนั้นก็จะมีของสถาบันสมาคมแห่งสถาสถาบันพระปกเกล้าอีกหนึ่งรอบนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะเกิดขึ้นนี้ แล้วก็อีกหนึ่งรอบนะคะ เราได้กระจายไปทั่วทุกพื้นที่ของในประเทศไทยเพื่อให้เด็กได้มีโอกาส ไม่ว่าจะอยู่พื้นที่แห่งไหนก็ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ ได้เข้าถึงอวกาศได้ทั่วถึงนะคะ เราก็เลยได้จัดให้ โรงเรียนอนุบาลพนัสศึกษาลัย อยู่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี ได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาในโครงการนี้อีกด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งเราจัดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ โครงการนี้เนี่ยก็จะมีผู้สนับสนุนหลายองค์กรด้วยกันนะคะ ทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะคะ ก็ในวันนี้เนี่ยจะขอขอบคุณผู้คณะจัดงานทั้งหมดเลยนะคะ โดยท่านประธานได้กล่าวมาแล้ว แต่ว่าในวันนี้เนี่ยก็ได้มีผู้ เล็งเห็นจากภาคเอกชนนะคะ เล็งเห็นความสำคัญของเด็กเนี่ยได้มีส่วนช่วยให้เยาวชนได้ มีโอกาสได้เรียนนี้ ท่านก็เลย มามีส่วนร่วมในโครงการนี้ด้วยนะคะ ก็จะขออนุญาตเอ่ยนามของนางสาวอัคยาพลตื้อนะคะ ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Vision Door and Glass นะคะ ซึ่งได้เล็งเห็นโอกาสที่จะเปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้เข้ามีโอกาส มาร่วมในโครงการนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็ ในฐานะที่เป็น Project Manager นะคะจะแจ้งให้ทราบว่าโครงการของเราได้ขยายไปตามภูมิภาคทั่วโลกแล้วนะคะ ซึ่งโครงการถัดไปที่ได้ สร้างแรงกระเพื่อมถัดไปก็คือประเทศอินเดียนะคะ แล้วก็ประเทศอินโดนีเซีย แล้วก็ประเทศศรีลังกา ที่เห็นโมเดลของเราในประเทศไทย แล้วก็จะไปจัดโครงการนี้ต่อไป ก็ขอให้ทุกท่านหรือสื่อมวลชนได้ติดตามกันต่อไปนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ
สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนนะคะ จากผู้ที่เห็นคุณค่าสิ่งนี้นะคะ แล้วเป็นบุคคลที่ทำให้โครงการนี้นะคะ มีส่วนร่วมสำคัญในการขับเคลื่อนนะคะ ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะคะกล่าวให้ท่านกล่าวความรู้สึกนิดนึงที่ในฐานะได้เข้ามาผลักดันทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นอย่างแข็งแรงขึ้นนะคะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีด้วยนะคะ แล้วก็มีความภูมิใจแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของเอ่อการช่วยเหลือ เยาวชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตามตามที่ท่านประธานได้กล่าวมาแล้วนะคะ มันเป็นประโยชน์มากสำหรับเยาวชนไทยด้วย แล้วก็จะก้าวต่อไป เอ่อประเทศต่างๆด้วย ซึ่งเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความภูมิใจด้วยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณเอ่อท่านประธานแล้วก็ทุกท่านนะคะที่เอ่อมีส่วนร่วมแล้วก็ตั้งขึ้นมานะคะ
ค่ะก็โครงการนี้นะคะชื่อว่าโครงการ Global Space Leadership Program ค่ะ ซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่ Space Access for All เปิดการเข้าถึงอวกาศสำหรับเยาวชนทุกคนค่ะ ครั้งนี้นะคะ เยาวชนไทยได้ประโยชน์ สามพัน คนนะคะ ถือว่าจะเป็น Impact อย่างแรงเลยนะคะ ที่จะขยับขยับขยายสิ่งเหล่านี้นะคะ ให้เกิดขึ้นไปทั่วโลก เพื่อให้เกิดการตื่นรู้ ตื่นความเข้าใจ และให้เยาวชนทุกคนที่จะเป็นอนาคตของโลก ได้เข้าถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่สื่อมวลชนทุกท่านจะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง เป็นกระบอกเสียงสำคัญที่จะทำให้โครงการนี้ขับเคลื่อน และช่วยกระจายนะคะ โครงการนี้ให้ไปในทุกพื้นที่อย่างเท่าเทียม ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ลับ บุคคลในที่ลับ บุคคลที่ไม่มีโอกาสนะคะ กระบอกเสียงของท่านเนี่ยมีผลสำคัญอย่างมากในการเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้นได้นะคะ วันนี้นะคะสิ่งเหล่านี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ เรายังจะมีกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะ เป็นวันที่ Thank you Party สำหรับบุคคลที่มีส่วนร่วมทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะ วันนี้นะคะ นานาชาตินะคะ หลายประเทศได้เข้ามาร่วมสังเกตการณ์และพร้อมที่จะต่อยอดโครงการนี้ขยับขยายไปทั่วโลก เช่น ชื่อของโครงการ Global Space Leadership Program วันนี้นะคะ เด็กนานาชาตินะคะ เห็นว่าประเทศไทยทำไมทำได้นะคะ เขาอยากเข้าถึงตรงนี้มาก เข้าไม่ถึงนะคะ เพราะว่าแต่ละคอร์สของตรงนี้มีค่าใช้จ่ายสูงมากนะคะ แล้วก็เด็กยากจนนี่เราไม่ต้องคิดเลย ไม่มีโอกาส ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่สื่อมวลชนทุกท่าน พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ได้เป็นกระบอกเสียงสำคัญนะคะ เป็นพลังสำคัญที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้นะคะ ขอให้ช่วยกระจายประชาสัมพันธ์ ให้เข้าถึงทุกพื้นที่และให้เยาวชนทุกคนได้เข้าถึงโอกาสเหล่านี้ค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ